ฮึสฮึสฮึสเอ้ยเอ้ยแจวมาแจวจำจึกน้ำเล็กไหลลึกๆถึงคนแจว แจวมาแจวจำจึกเอ้ยเอ้ย <laughs> งงกันนี่ทำไมเปิดมาเป็นอย่างนี้ พี่กำลังมาแข่งเรือคายักนะทุกคนเออไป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  สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมพายเรือคายักนะทุกคนเออแข่งเรือคายักนั่นเอง ไหนดูซิมีอะไรให้ทำบ้าง เราต้องฝึกก่อนใช่ไหมไหนฝึก เฮ้ยดูอ่ะเขามีสัตว์เลี้ยงเอ้ยสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนเราสุ่มได้5ครั้ง ไปเลยครั้งแรก ปึ้งปึ้งเป้งระดับแรโอเค 40% เอานกแก้วมา นกแก้วนกแก้วนกแก้ว เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเอายูนิคอร์นมาดิ ยูนิคอร์นล่ะ ยูนิคอร์นล่ะ เออนกแก้วอ๋อใส่สัตว์เลี้ยงสิโอเคใส่ที่ดีที่สุดครับโอเคใส่ที่ดีที่สุดครับไอ้ไหนลองฝึกดี ชึบฮึบฮึบเฮ้ยได้ทีละ23เลยนะ200แล้วคลิกแล้วเพิ่มไหมไม่เหมือนแข่งรถนะไม่มีให้คลิกนะโอเคน่าจะต้อง AFK แล้วนี่คืออะไรครับอ๋อ คนพายเรือคนช่วยเราพายเรือเหรออ๋อ 8,000 เลยเหรอ50ถ้วยโอเค50ถ้วย50ถ้วย 8,000 100,000 5 ล้าน 10 ล้าน 90 ล้านโอ้อันนี้เท่าไหร่โอ้เป็น trillion หรือฉลามอันนี้ก็แบบเติมนะทุกคนแบบ rebirth ใช้ win ในการ rebirth นะทุกคน650 win โอเค650 win นั่นเหรอเรือล่ะ50 win ได้เรือเป็นแบบ blue boat นะทุกคน blue boat แล้วก็อัตราเร่ง100ใช่ไหมน่าจะอัตราเร่ง100นะแล้วก็โชคอีก 5% ครับโอ้เรือมังกร เฮ้ยโอ้ยนี่เรืออะไรอะเรือฉลามเหรอเรือปลา Dead Fish ปลาแห่งความตายเฮ้ย น่ากลัวจังวะฝึกไปฝึกไป เฮ้ยทุกคนเราสุ่ม spin ได้แล้วมาสุ่มกันปีดขอสัตว์เลี้ยง OP ได้ไหมครับมี100 win แล้วเราซื้อเรือมาไหมซื้อเรือเลยใส่เลยครับโอเคนี่เรือสีฟ้าแต่เราไม่มีลูกเรือเลยอะ ต้องการลูกเรือครับต้องการลูกเรือเอาลูกเรือมาช่วยกันพายหน่อยสิ เฮ้ยไม่ช่วยกันพายอ่ะเฮ้ยอะไรของเขาอ่ะยืนนิ่งเลย100ถ้วยซื้อสัตว์เลี้ยงได้ไหม ไปดูดิซื้อ Legendary เป้งเฮ้ย Legendary จริงด้วย <laughs> Legendary อีกตัว ได้แรมาทุกคนถือว่าดีตอนนี้เรา 14,000เหรอโอเค 12,000ฝึกตรงนี้ ปึ๊ดเฮ้ยคุณผู้หญิงช่วยเราพายแล้วดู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 อุ้ยพายเร็วกว่าเราอีกฮึดฮึดฮึดเฮ้ยผู้หญิงกำ ผู้หญิงที่ปกป้องคุณได้เป็นของคุณนะ ทุกคนได้เวลาประลองฝีมือ คุณผู้หญิงกับผมจะไปได้ไกลแค่ไหน ไปคุณผู้หญิง พาย พาย เร็ว คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง <laughs> คุณผู้หญิง เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ครับ คุณผู้หญิง เร็วกว่านี้คิริโตะคุงเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เออเร็วนะ เร็วอยู่นะ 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 เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ ได้ถ้วยมา19แล้วอ่ะ เฮ้ย ใครแซง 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 เฮ้ย เขาไปเร็วจังอ่ะ ไม่ยอม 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 ทุกคนตอนนี้เราอัตราเร่งมาถึง 30,000 แล้ว เรามาได้ 50,000 stud เหรอ 50,000 stud ตอนนี้เหลือ 5 4 3 เราเป็นที่2เหรอ เราอยู่ที่2เหรอตอนนี้ เออ ได้มา400ถ้วย อันนี้คนพายหรือคนเต้นน่ะทำไมเขาเต้นน่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย อยากได้อ่ะ แต่ไม่มี Robux โอ้ย 6,000 เลยเหรอ เอาไปทำอะไรดีอ่ะ พายดีกว่า คนพาย อุ้ย คนพาย 8,000 คนพาย 8,000 ตอนนี้ต้องซื้อเรือครับ ซื้อเรือครับ โอเค ซื้อเรือเพิ่ม ใส่เรือสีเหลือง สี yellow ไปดิ let's go เอาละทุกคน ตอนนี้ความเร็วเราสูงสุดแล้ว มา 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 12 วิ 12 วิ พายเร็วคุณผู้หญิง ริมูรุเอาใจช่วย เร็วเร็วโอ้โหดูดูดูต้านแรงลมอ่ะ ดูแรงลมอ่ะ เราเร็วอยู่นะเนี่ยจริงๆถ้าชีวิตจริงพายได้ขนาดนี้แชมป์ทุกประเทศนะทุกคน <laughs> ดูดิ เร็วจัดอ่ะ เราต้องสำรวจ map ก่อนนะทุกคน เผื่อเราพลาดอะไรไป นี่ join group แล้วก็จะได้มานะทุกคน ออร่า ออร่า นี่ไงออร่า เป็นอีเวนต์เหรอ อ๋อ โอเค ได้จากนู่น ได้จากการ login อันนี้คืออะไรครับ Tail Shop โอเค ออร่าเหรอ ใช่แล้วออร่าใช่ไหมเป็นสาย เป็นสาย เออ นี่ไง เป็นธงอ่ะ เหมือนธงอ่ะ ติดหลังอ่ะ เอาไปฝึกก่อนดีกว่าทุกคน ฝึก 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 30,000ใช่ไหม30,000ก็ต้องฝึกตรงนี้ โอเค ฝึกก่อน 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 เอาสัก100,000แล้วค่อยไปใหม่ โอเค เฮ้ยทุกคนดูคนด้านหลังดิเขามีกี่คนอ่ะ 1 2 3 4 5 6เฮ้ยมี6คนเลยอ่ะทำไมเขาไปฝึกอันน้อยอ่ะ เนี่ยเขาไปฝึกอันน้อยสุดเลยบวก2เนี่ยก็ AFK เหรอ หรืออะไรอ่ะเอาละทุกคน ได้เวลาไปลงสนามแล้ว เราถึง 100,000 ละ 116,000 กับ 700 ไป 3 2 1 Wait will start ไป let's go let's go let's go คุณผู้หญิง เร็ว หางเรือ หางเรือต้องเร็ว หางเรือต้องเร็ว หัวเรือก็พยายามอยู่ เร็ว เร็ว ท้ายเรือ พายหน่อย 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 คุณผู้หญิง อัตราเร่งต้องไปเร็วกว่านี้ อัตราเร่งต้องไปเร็วกว่านี้ โอ้โห มันขึ้นช้ามากเลย มีวิธีเพิ่มอัตราเร่งให้เร็วๆไงครับ คลิกเหรอ เฮียก็คลิกอยู่นะ ตอนนี้เฮียคลิกอยู่ มันไม่เพิ่ม เฮ้ย เออ ได้มา 36 ถ้วย โอเค 500 แล้วว่ะ เราเก็บตังค์ซื้อคนช่วยพายไหม คนช่วยพายอาจจะทำให้เราอัตราเร่งขึ้นเร็วกว่านี้นะไม่อยากมีเพื่อนช่วยพายเยอะๆอะมันดูแบบอบอุ่นดีทุกคน พายคนเดียวพายสองคนมันดูเหงาๆไงไม่รู้อะอยากมีคนยืนเต้นนั่นหน้า คนยืนเต้นนั่นหน้าหาไงอะเฮ้ยทุกคนเราซื้อเรือใหม่ได้แล้ว ซื้อเรือใหม่เลยดีกว่า เอ้ยหรือซื้อเรือ6,000ดีวะทุกคน หรือว่าเราจะเก็บไว้ซื้อนี่ win 70 attain speed 6%เหรอ รอ 6,000 ซื้อนี่เลยดีกว่า แต่เพิ่มมาแค่ 10%เอง win เพิ่มมา 10%เอง แต่เนี้ยเพิ่มมา 2 เท่าเลยครับ เพิ่มมา 2 เท่าเลย ซื้อนี่ดีกว่าลงทุนคุ้มครับ เรา rebirth ได้แล้วทุกคนจริงๆเรา rebirth ได้แล้ว แต่พี่ว่าลงทุนก่อนดีกว่าครับ ค่อยไป rebirth ครับ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เปิดไข่ได้ เป้ง epic เฮ้ย เรารับอันนี้ได้แล้วทุกคน รับโชค เพทามรับโชค โชคเพิ่ม 20%แล้วน้ำยาเรามันอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงล่ะ เพิ่ม luck 15 นาที เพิ่มมาเลย มาทุกคนพี่ได้โค้ดมาละ 100K เหรอ 100 เอ้ย เปลี่ยนภาษาก่อน 100K เฮ้ย ได้ด้วย เอ้ย Legendary เลย ลาบูบู โอเค คูณ60 เลยเหรอ แล้วก็ 200K like 200K like เหรอ 20K ดิ 20K like LIKE เปิด ปึ้ง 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 ปิ้ง เอ้ย Legendary อีกแล้ว Brainrot โอเค นี่โค้ด Brainrot นะทุกคนคือชึบได้น้ำยา win มา 2 อัน โอเค โค้ดน่าจะมีเท่านี้ ไป อันนี้แข่งรอบสุดท้ายนะทุกคน รอ auto race ออก แข่งอัตโนมัติออก เดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ได้สัก 1 ล้าน แล้วโชคดีมากเลยนะเนี่ย ได้ 250 มาทุกคน เออ มันเยอะจังอ่ะ โชคดีจัด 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 win คูณ2นี้เราควรแข่งเรื่อยๆนะทุกคน เราควรแข่งเรื่อยๆนะ เฮ้ย เราซื้อนี่ได้แล้ว เฮ้ย ไข่อีก100เดียว ไข่อีก100เดียว ไข่100เดียว จะถึงยัง จะถึงยัง ถึงยัง 50 เออ มา รีเวฟ รีเวฟมา มาอยู่กับข้า มาช่วยกันพาย พา เฮ้ย มึงไม่พายอย่าท้าลาน้ำเฮ้ย พาย <laughs> พายหน่อย <laughs> ทำไมนายไม่พาย พายสิ พาย พาย พายหน่อยนาย เราขอแหละ พายหน่อย พายหน่อยนะ มันไม่พายทุกคน มันไม่พาย โอเค เราแข่งเสร็จแล้วทุกคน ไปฝึกต่อสิ300,000เหรอ ไม่ไหวว่ะ เอานี้ก่อน มาฝึกได้ทีละ 10,000 เลยนะทุกคน 9,500 ตีไป 10,000 นั่นแหละ ฝึกได้ทีละ 10,000 แป๊บเดียวก็ 300,000 ทุกคน ลาบูบูลูก มันชื่ออะไรอะลูก ซีซีเหรอ <laughs> ซีซี เออซีซีคุยคุยเออคุยคุย legendary ระดับ legendary ทั้งสองอันเลยนะทุกคนเออ legendary ทั้งสองอันเลย อันนี้เป็นอันพิเศษระดับ epic Squid Game นะทุกคน นี่ไงแป๊บเดียว400,000 oh my god ต้องอย่างนี้ประสิทธิภาพ ต่อไปอันเท่าไหร่ 1M เลยเหรอ แป๊บๆก็ 1M แล้วทุกคน ไป ก่อนเราไป 1M เราไปนี่ก่อนทุกคน ไปซื้อออร่าก่อน tail หางเรือเนี่ยหางเรือ ซื้อหางเรือ เออนี่100นี่50เพิ่ม wind มา 50%โอเค ใส่เลยครับ สีเขียว สีเขียวเหนียวซับ โอ้โห เขียวหวีเลย เฮ้ยไง คนหมวกแก๊ปไอวิว ไอวิวเชื่อมช่วยเรา เชื่อมด้วย ช่วยเราไอ้นี่แล้วทุกคนอ่ะ1,700,000เหรอ โอ้ ตายละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเคเรา1,800,000แล้วทุกคน เราลองไปแข่งดูดิคราวนี้ข้าไม่ยอมเว้ยสามคนต้องดีกว่าคนเดียว ไปเลยสัก go ไป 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 ทางเรือสู้เขา ทางเรือสู้เขา เออ เออ ไปวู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 เออทำไมเขาพายไปอย่างนั้น <laughs> เออพายมาตะแคงข้าง เออ เออ9 8 7จะถึงไหมจะถึงไหม5โอ้ไม่ถึงวะทุกคน5,000 5,000ถึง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 30,000รวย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 แล้วเว้ยรวยแล้วเว้ยมาเปิดไข่กันเว้ย legendary ออกมาเลย เป้งได้ epic นะทุกคน epic เท่าไหร่ครับ คุ้มไหมเฮ้ยคุ้ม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 ถ้าเราได้ legendary มาตัวหนึ่งนี่ legendary นี่ไงล่ะ legendary mythic มาดีเหรอเออจะดวงหมด <laughs> เต็มดวงแป๊บโอเค มีอยู่10,000อย่างนั้นเหรอ ซื้อคนพายเท่าไหร่ครับหนึ่งอุ้ย เป็นแสนเลยเหรอพี่ เพิ่มทีละ20,000ต้องอย่างงี้ไป let's go โอเคแล้ว 4M แล้วทุกคน ดูเรือเขาดิอย่างยาวอ่ะ โอ้พลังเขา 10M เลยอ่ะ เพิ่มทีละ27,000เองเหรอเพิ่มมานิดเดียวเองอ่ะ เราเริ่มตันแล้วทุกคนเริ่มตันละ เราไปแข่งดีกว่า แข่งรอบสุดท้าย เราซื้อเรือดีกว่า ไป เราต้องได้เรือ15,000มาก่อนจบคลิป ทุกคน ไป let's go เฮ้ย15,000แล้วทุกคน15,000แล้ว15,000แล้วอ่ะดีเรือกล้วย <laughs> พี่ขอเรียกว่าเรือกล้วยแล้วกันนะทุกคน ดูดิ เหมือนกล้วยไหมสีอ่ะเฮ้ยเร็วนะนี่เร็วนี่ทำไปเล่นนี่เร็วนี่เร็วนี่เร็วนี่อัตราเร่งเพิ่มขึ้นอัตราเร่งเพิ่มขึ้นเอ้ยเราจะสุ่มไข่นี้ได้อีก4วิทุกคนสุ่มไข่นั้นได้อีกมารับได้แล้วขอระดับ epic มาเลยแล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  เออ epic จริงด้วย epic มันก็เท่าเดิมมา12อ่ะแต่แมงมุมเราดีกว่าทุกคน โอเค ทุกคนคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ใครชื่นชอบอยากให้มีต่อฝากกดไลค์กด Subscribe นะ คอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย